มาเด้อมาเด้อเกม Squid Game มาเด้อ2 ซีซั่น2มาเด้อมาเด้อ ด่านแรก Squid มึงเริ่มเลยเหรอ ไอ้เหี้ย แล้วขัด ไอ้นี่ตายก่อน นิ่งโว้ย ไว้ใจฮะ เอามีใครตายเฉย เฮ้ยเดินเร็วดิ เดินเร็วจริงๆไอ้เหี้ยตายเลย ใช่มากเลย แหมไม่เดิน เก่งเหมือนกันนะเนี่ย มีไปเดินคนด้วยนะ น้อยด้านมันเดินเลยเหรอวะ ไอ้อีก ไอ้นี่ ใครวะ นี่แมนยู จะตายไหมเนี่ยด่านแรกเลยใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว เดินดิเดินเร็วดิ เหลือแค่คนนี้คนเดียว ไปเร็ว ถ้าเวลาใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวกูจะฆ่ามึง เฮ้ยรอดว่ะ อย่าให้วีไม่โดนกูฆ่าเอง สุดท้ายก็ต้องรอเวลาหมดอีก มี1 นาทีให้พวกมึงโหวตว่าจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อ ไม่มีใครฆ่ามันใช่ไหมฮะ นี่ เกมนี้ เกมหกขา ดูอันแรกเลย เออได้ว่ะ ฝั่งนี้อ่ะ เฮ้ยโดน เอาฝั่งนี้ แต่คนตรงกลางต้องทำด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็ นี่ก็ฝั่งโบเฟน นี่ ฝั่งนี้อันเลือกอันสุดท้ายแล้ว ฝั่งนี้ก็ดีอยู่ อ้าว ตรงอันนั้นมันผ่านแล้ว เอ้ย ทีมแมนยูก็ผ่านแล้ว ทีมนี้ได้ยัง เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ผ่านหมดไหมเนี่ย เฮ้ย เหี้ย ผ่านหมด ไม่มีใครตายเลย มินเกิลหรือเปล่าวะ อ้าว เอ้ย ไอ้นี่ <laughs> ไปเข้าหลบกันวะ มีคนเดียว อันนี้ก็มีสองคน มีสองคน ดูหน่อยดิว่ามีใครตายไหม ไอ้เหี้ย ใครแตกตาย เอาแมนยู ไอ้เหี้ย กูอยากรู้ว่าใครร้องเพลงนี้วะ ไอ้เหี้ย เสียงโคตรเพี้ยนเลย อ่ะ อุ้ย เหี้ย ผู้เล่นหรือน้อยกว่า อื้อหือ ทรงนี้จะตายหมด โอ้โห เอ้า ปิดประตูใส่เลย ทันไหม ทันไหม เฮ้ย ทันว่ะ มีใครโดนไหม โอ้โห แสง ไอ้เหี้ย กี่คน หนึ่งคนหรือน้อยกว่า เอา โดนทั้งคู่เลย ไอ้เหี้ย เข้าไปสองคน เอา โดนปิดประตูเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ต้องสู้กับการ์ดว่ะ เดี๋ยวกูเป็นคนช่วยให้นะ ในการฆ่าการ์ดแม่งเลย ใช่ Npc มาแล้ว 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 นี่คนนี้เป็นผู้นำ ผู้นำแค่สามคน <laughs> ส่วนที่เหลือก็ตาย อ้าว กดไม่โดนไอ้เหี้ย อ้าว ตาย คนหนึ่งแล้ว ไม่ อ้าว กายคนนี้ไม่ออกมาเหรอ เอาเลย อีกหนึ่งคนแล้ว ไม่ ไม่ ตายเถอะ โอเค ตายหมดเลย ไม่มีใครรอด บาย ผมต้องเป็นผู้เล่นบ้าง มาถึงก็เริ่มเลย อ้าว คนข้างหน้าไอ้เหี้ยไปเลย มีใครโดนไหม ไม่มี นี่ หยุด อ้าว มึงโดนใครวะ ก็เดินไปไม่ได้ด้วยไง จุ๊บ <laughs> เอ้า ยังนี่ไง เอาแมนยูไปด้วย เกมนี้ดูด โอเค ไม่มีใครโดน ไม่มีใครโดนอีกแล้ว ได้เหรียญมาด้วย ไม่เดินอ่ะ เอ้า เวลา ไปก่อนเลย นี่กูถึงก่อน เลย ถ้าใครข้ามอีก มึงโดน นี่เกมนี้ อ้าว กูคนแรกเลยเหรอวะ รวมทั้งสองเลย นี่โดนเป็นไง คนทีมสุดท้ายด้วยนะ นี่หมุนสปริง สปริง เย้ นี่เตะ เตะเร็วๆ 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 ไป let's go เย้ ผ่านแล้ว นี่ทุกคนก็มากองนี้เลย ไอ้เหี้ย เราสามารถผลักได้ด้วยนะ ผลักได้ด้วย ย่า ย่า ปิงลิงดูเวลาเราชูชูชิกา สองคนน้อยกว่า เอาใครผลักกูเมื่อกี้ นี่เข้าด้วย เข้าด้วย เข้าด้วย เอามึงผลักกูเหรอ ฮะ มึงผลักกูเหรอ เดี๋ยวกูผลักมึงแม่งเลย นี่ ผลักไม่โดนดิ งั้นก็ โอ้ โดนเยอะชิบหาย ใครโดนบ้างเนี่ย โอเค หนึ่งคนหรือน้อยก็เอาใครผลักกู กูไม่ให้เข้า สองคนนี้เอาผลักกันเฉย เฮ้ย มึงเข้า อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาเดี๋ยวกู เหลือกี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อ๋อ หก ไอ้เหี้ย เอาตายแค่ เลย เฮ้ย ชนะรอบนี้ว่ะ เหลือกันแค่ห้าคน สี่คน ควย มาถึงตรงนี้ โอเค ต้องฆ่ากัน ต้องฆ่า ต้องไปให้ถึงสุด ต้องถึงฟรอนต์แมน ทุกคนฆ่า พวกผมไปนะ แต่กูจะฆ่าฟรอนต์แมนทีหลัง เก็บปืนเอาไว้ก่อน เราต้องถึงข้างบนให้ได้ จะห้ามตายเป็นอันขาด เดี๋ยวเราจะผ่านไปเอง นี่ เชี่ย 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 โอไซย่า โอ้ โอ้ เอาครับ หาย เว้ย เอาตายหนึ่งคนนะ เดี๋ยวรีบไป ไป ทำไมมึงไม่ไปวะ เหี้ย โง่ชิบหาย และนี่คือผู้เล่น 456 คน รวมผมเป็น 457 คน พร้อม อื้อหือ โดนเยอะชิบหาย เอ้ย หยุด นิ่งไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ก็ตื่น ไอ้เหี้ย ถ้าใครพากูซวยนะ ถ้าใครดันกู เอา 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 กูไว้ชีวิตมึงนะ อ้าว เอ้ย Yes. เวลาเหลืออีกหนึ่ง เร็วเข้ามาเลย เวลาอีก 1 นาที เหี้ย เข้ามาแล้วก็ตาย อ้าว ไม่เห็นคนเดินแต่มันยังไม่ตาย อะไรกันครับเนี่ย เร็วๆ เข้ามา เออ เจอ นี่คือให้ทุกคนเลือก ดูดิ คนโคตรเยอะชิบหาย นี่ กูเลือกอันนี้ ถ้ายังมีใครข้ามไปอีกนะ เดี๋ยวกูจะฆ่าพวกมึงเด้อ เอา เอา อ้าว เชี่ยนี่ เอา มึงเข้าไปในนี้คนเดียว เออ แม่นชิบหาย เกมนี้ กูคนแรกเลย เนี่ย นี่คนนี้มึงต้องตายได้ เออ เยอะชิบหาย เร็วๆ ดิ เร็วๆ เร็วๆ เวลาจะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีก 1 วิ เออ มันต้องอย่างนี้ เออ ดูคน คน โอ้โห ติดกำแพง เพื่อน หยิบเงินมาได้สักบาทไหม นี่9 คนหรือน้อยกว่า เคี้ยใครผลักกูวะ ห้องที่คนน้อย นี่ เอาคนนี้ห้องที่คนน้อยนี่น้อยเปล่าวะ 1 2 3 เฮ้ยพอดีเลย เอามีคนตายหน้าห้องด้วย เตรียมตัวที่กูจะโดนเบียดได้เลย คนเยอะขนาดนี้7 คนหรือน้อยกว่า นี่5 คนเอาใครผลักกู เลือกประมาณนี้ได้4 คนได้อยู่5 คนยังไม่ใครเอามาเข้ามาอีกนะ6 คนโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาใครโดนวะ6 คนหรือน้อยกว่าอันนี้กูไม่ต้องเข้าห้องใครแล้ว เฮ้ย1 2 3 4 5โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่ แล้วเข้ามาอีกคนนะ เดี๋ยว มึงอย่าผลักกู เออ4 คนหรือน้อยกว่าอันนี้ไม่ต้องเข้าเลยเฮีย เออไอคนนี้ก็ได้เข้ามาได้อยู่มาเลยมาเลย เรียก3 คน เฮ้ย Yes ต่อไปก็ไปที่ห้องน้ำ เฮ้ยมึงอย่าต่อยกูไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาต่อยกู ปิด ปิดออกไปออกไปกูจะขี้กูจะขี้ออกไปออกไปออกไปเออออกไปกูจะขี้มึงจะเปิดพ่อมึง จะเปิดพ่อ เออ เฮียหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนได้เปรียบหนีก่อนได้เปรียบหนีก่อนได้เปรียบ มันยังไม่ออกมาอีก เออแบบนี้ได้ปิด ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย มันมีคนตายด้วย มึงอย่าวิ่งไล่กูปักหำน้อย ไปนะไปนะ โอ้ย โอ้ย หยุดต่อยกูได้แล้ว ปักหำน้อย โอเคหยุดซื้อเลยแล้วใคร ต่อยกู บอกมาเลยดิ ไม่มีใช่ไหม ไอ้นี่ กูจำได้ว่ามันมีป้ายสีแดงที่เป็นผู้หญิง นี่ไง เจอแล้ว เออ โอ้ยด่านี่ก็ มีคนไทยอีกโอ้ย เออ เอา มึงอยากมีเรื่องเหรอ เอา มึงเจอกูนี่เดี๋ยวมึงเจอกูสัตว์ ถ้าใครไล่กูนะเดี๋ยวมึงเจอมหาอัปลัยนี่ คนไหนนะที่ไล่กู ไปก็ไปชอบจิตฆ่า กาเลย ฉันชอบเลย เดี๋ยวกูเป็นหัวหน้าเอง เดี๋ยวกูเป็นหัวหน้า นี่ถีบประตูเลย นี่ คนเยอะชิบหาย สู้กาดได้แน่นอน ไอ้เหี้ย อ้าว เจอกันแล้วเหรอ เอายิงคน ทางตันพวก ใครโดน เดี๋ยวกูเป็นคนยิงหัวหน้า เดี๋ยวกูเป็นคนยิงฟรอนต์แมนให้ เลือดกูเหลือน้อยแล้ว เร็ว เร็ว เดี๋ยวไป let's go อ้าว กูตาย บุกไป กูให้หมายเลข 30 เป็นหัวหน้าให้เอง ก็ให้ผู้เล่น 154 เป็นรองหัวหน้า เอาตายแล้ว เอาตาย โอ้ย หัวหน้า ให้ 34 เป็นหัวหน้า ก็ให้หมายเลข 199 เป็นหัวหน้า รอง เอาละ ไอ้เหี้ย ชิบหาย ผมให้หัวหน้าใหม่ก็คือหมายเลข 31 แล้วก็ เฮ้ย ชนะว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ทุกคนแบ่งเงินให้นะ แบ่งเงินกัน แบ่งเงินกัน ไม่ต้องแย่งกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน อีเหี้ย อัดนานมาก อีเหี้ย